ค่ะ จังหวัดพะเยาได้ดำเนินการโครงการพัฒนาเยาวชน สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเราได้คัดเลือกเยาวชนจากทั้ง เก้า อำเภอของจังหวัดพะเยาที่สนใจภูมิปัญญาท้องถิ่น ไปอบรมในเรื่องการบริหารจัดการกระบวนการกลุ่ม การบริหารจัดการกลุ่ม และ กิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการดำเนินงานของกลุ่มเยาวชนที่ศูนย์ช่วยเหลือและพัฒนาชุมชนลำปางนะคะ เสร็จแล้วเยาวชนก็สนใจที่จะ อบรมภูมิปัญญาดั้งเดิม อย่างเช่นเรื่องของการจักสานผักตบชวา การทำขนมไทย แล้วก็ ไอเทียนหอมค่ะ แล้ววันนี้ก็คือกิจกรรมการอบรมทำขนมไทยค่ะ ซึ่งเยาวชนจะได้นำไป สร้างงานสร้างอาชีพของตนเองค่ะ รวมทั้งเป็นการนำกิจกรรมเหล่านี้ไปถ่ายทอดให้กับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ อย่างเช่นบ้านบัวนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ จะได้นำอาชีพเหล่านี้ไปขยายผลต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับการฝึกอบรมการทำขนมไทยในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนห้องปฏิบัติการและอาจารย์ คืออาจารย์คณิษฐา อุทัศน์จากวิทยาลัยเทคนิคพะเยาค่ะ